สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง rabbitsdrinks นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูชาแดงสับปะรดนะคะ แล้วก็ชาแดงสตรอเบอรี่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ อันแรกเราจะใช้ชาแดงเป็นของชาตรามือค่ะ แล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีเท่านี้เองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะ เราจะเริ่มเตรียมจากชาแดงกันก่อนนะคะ เราจะใช้ชาแดงนะคะอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ เทน้ำเพื่อให้ได้ชาแดงอยู่ที่ 250 ml นะคะ เราจะเตรียมชาแดงนะคะสำหรับทำน้ำ2แก้ว 2 สูตรเลยนะคะ เราก็จะเทชากลับไปกลับมาประมาณ 5-6 รอบได้ค่ะ ให้สีเขามีความเข้มมีความแดงนะคะทีนี้พอเราได้ชาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแบ่งครึ่งค่ะ เราก็จะแบ่งอยู่ที่ 125 ml นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำชาแดงสับปะรดกันก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำสับปะรดนะคะอยู่ที่ 30 ml ค่ะตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมเราจะใช้อยู่ที่ 15 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะอีก 35 ml ค่ะ เราก็จะมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เราจะได้ในส่วนของชาแดงสับปะรดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำอีกแก้วหนึ่งค่ะ เป็นชาแดงสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใช้น้ำสตรอเบอรี่นะคะอยู่ที่ 30 ml ค่ะ ใช้เท่ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมเราจะใช้อยู่ที่ 15 ml ค่ะ แล้วก็น้ำร้อนหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ อยู่ที่ 35 ml ค่ะ เราจะมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับชาแดงสตรอเบอรี่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชาแดงสับปะรด ชาแดงสตรอเบอรี่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เราจะเทในส่วนของชาแดงสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ แล้วก็ ชาแดงสับปะรดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาแดง 2 สูตรด้วยกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบทานชาดำเย็นนะคะ หรือว่าชาแดงอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นของน้ำผลไม้นะคะ ช่วยทำให้ชาแดงแก้วนี้นะคะ มีความหอมอร่อยมากขึ้นค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาแดงสับปะรดนะคะ แล้วก็ชาแดงสตรอเบอรี่นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างชาแล้วก็น้ำผลไม้นะคะทำให้มี2รสชาตินะคะใน1แก้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบทานเมนูใหม่ๆนะคะ ลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูได้นะคะ หรือว่าเป็นเมนูหนึ่งสำหรับทำขายหน้าร้านก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ